เสาร์อาทิตย์ ฮิตเป็นพิเศษ
โดยศิวิไลสมทรง
เสาร์อาทิตย์ฮิตเป็นพิเศษ LTMFM95 ลูกทุ่งมหานครดร.นพพรบุญรงค์สวัสดีค่ะพี่หมอค่ะ
สวัสดีครับ
มีท่านผู้ฟัง อายุ55ปีน้ำหนัก81ค่อนข้างอ้วนนะคะสูง164สูบบุหรี่วันละเกือบซองต่อวันเหล้าเบียร์ดื่มบ้างแต่ไม่ทุกวันนะคะช่วง4เดือนที่ผ่านมามีปัญหาเรื่อง การไม่แข็งตัวเท่าที่ควรจนภรรยารำคาญถามพี่หมอว่าใช้ยาเฉพาะกิจได้ไหมอันตรายหรือเปล่าลดน้ำหนักด้วยการกินยาอะไรบ้างออกกำลังกายแบบไหนเป็นเพราะบุหรี่ไหมนะ เครียดมากจึงเสื่อมสมรรถภาพทางเพศเร็วพี่หมอก็ตอบไปแล้วนะคะวันนี้ในข้อที่4ค่ะท่านนี้ถามอย่างนี้ค่ะพี่หมอ จะบอกภรรยาอย่างไรให้เข้าใจคือตอนนี้เนี่ยภรรยาแยกห้องไปเรียบร้อยแล้วจะบอกยังไงให้กลับมานอนห้องเดียวกันเหมือนเดิมเดี๋ยวนี้ภรรยาเปลี่ยนไปเยอะเลยเป็นคนละคนเลยจู้จี้ขี้บ่นและไม่ให้กำลังใจสามีเลยเพราะว่าจะเข้าสู่วัยทองใช่หรือไม่อะคะ
ครับ เออ นะครับปัญหาอย่างนี้น้องสไลก็ นะถามว่าจะทำยังไงกลับมา ร่วมนอนห้องนอนเตียงเดียวกันเหมือนกันครั้งก่อนนะวันเหมือนเดิมว่างั้นนะฮะ นี่เขาถามว่าสาเหตุทำอย่างไรเนี่ยนะ ก็สาเหตุมันก็ต้องดูแล้วจะเกิดจากของฝ่ายเราแหละนะ ฝ่ายของ ที่เราปกพร่องเรื่องนี้ด้วย นะที่จู้จี้ขี้บ่นเนี่ยนะเราอาจจะบอกว่าเป็นเพราะตัวเราหรือเปล่าเป็นเพราะ เช่นก็บอกเขาสูบบุหรี่อย่างนี้แล้วก็น้ำหนักเยอะอย่างนี้แล้วก็ ไปทำอะไรเขารำคาญนะ เช่นเวลาไปจะไปมีอะไรเนี่ยจะไปกุ๊กกิ๊กอะไรเงี้ยนะฮะแต่ตัวเองไม่พร้อมอย่างเงี้ยน้องคืออะไร คือผู้หญิงบางคนนี่ก็รำคาญนะ การมีกิจกรรมเวลา ไม่เคลิฟอะไรกันเนี่ยนะ มันก็ต้อง แน่นอนนะ ผู้ชายนี่ก็รับผิดชอบนะครับ ต้องนำพาให้กับภรรยาตัวเองก็ต้องมีความสุขไปด้วย นะฮะ อันนี้เป็นสิ่งที่จะต้องแก้ไข ถามว่าทำอย่างไรให้กลับมานอนได้เหมือนเดิมเนี่ยต้องแก้ตรงจุดนั้นด้วย
ค่ะ
ว่าอย่างนี้คืออะไร คือผู้หญิงเนี่ยเราต้องรู้ให้เข้าใจว่า ผู้หญิงนี่ต้องการอะไร นะครับเช่นบางคนบอก แหมไปง้อก็หน่อยเนี่ยมีเงินไปให้มีทองไปให้มีของที่ถูกใจอ่ะมีอะไรอ่ะที่เขาถูกใจภรรยาต้องเสียอะไรถูกใจเรื่องอะไรบ้างอ่ะเวลา นะเราไอ้เขามาง้อมาง้อมาอะไรเงี้ยจะนะ
ค่ะ
ต้องดูในใจอ่ะแต่ผู้ชายก็ต้องเข้าใจอ่ะนะซื้อของที่ถูกใจให้ นะ อะไรประมาณนี้หรือถ้า ฝ่ายเราผิดตรงไหนอย่างไรก็ต้องยอมรับผิด
ค่ะ
รับผิดต้อง
อืม
ขอโทษรู้จักอะไรประมาณนี้นะ คือบางคนบอกว่าต้องมันก็ใช้ความสามารถเฉพาะตัวพอสมควรนะบางคนก็ชวนไปทานข้าวชวนไปเที่ยว กันหนุงกันหนิงนู่นนี่นั่นนะครับ ก็พยายามที่จะอย่าไปสร้างความขัดแย้งนะอาจจะต้องทำใจ ก็อย่างนี้แหละสาเหตุตรงนี้ก็มีบ่อยที่เวลามาขอการปรึกษาเนี่ย
ค่ะ
ปันนี้ก็มาด้วยกันเป็นคู่นะครับมาด้วยกันเป็นคู่มันก็ต้องหาทางออกว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับอาจจะเป็น
ได้เจอค่ะ
เพราะ นั่นแหละครับ
อืม
แต่เบื้องต้นก็ประมาณนี้นะครับก็มาแก้ไขความบกพร่องของตัวเองให้ได้ นะฮะ บางคนเนี่ยผู้หญิงบางคนเขาก็ไม่กล้าบอกนะว่าสามีตัวเองอ่ะเป็นอย่างไร อาจจะทำอะไรไม่ให้ถูกใจเขา จนซ้ำๆซากๆจนเขารำคาญอย่างเงี้ยบางทีจะบอกไปก็เดี๋ยวกลัว สามีจะโกรธ นะฮะ
ค่ะ
คืออย่าปล่อยตัวแหละพูดง่ายๆนะอย่าปล่อยตัวทำตัวเองให้ดูดี อย่างเงี้ยบางคนอ้วนเกินไปนี่คนอ้วนนี่ลงทีไร บางคนนี่นอนกรนมากเลยนะ นอนกรนจนแบบ
ค่ะ
คนข้างๆนอนไม่ได้เลยอย่างเงี้ยบางทีนะขออภัยนะครับคนที่มีน้ำหนักเยอะนะ
ค่ะ
อย่าคิดว่าเราไปดูถูกทำดีคนน้ำหนักเยอะไม่ใช่นะแต่
อ๋อ
ไปฟัง
ค่ะต้องดูแลตัวเอง
ใคร
ข้อสุดท้ายถามว่า ผมเสื่อมสมรรถภาพทางเพศเพราะวัยทองด้วยใช่หรือไม่จะแก้ยังไงได้บ้างกุ้มใจมากเลยจะเป็นโรคประสาทแล้วครับคุณหมอค่ะ
อ๋อ
สั้นๆ2 นาทีค่ะพี่หมอเชิญค่ะ
ทีนะครับคือคำว่าไวยทองทำให้เป็น หย่อนสมรรถภาพทางเพศหรือไม่นี่คงไม่ใช่นะ อย่างที่เรารู้เมื่อกี้นี่สาเหตุหลักก็มีอยู่หนึ่งตั้งแต่เข้าสูบบุหรี่ด้วยนะครับอันที่สองก็เรื่องน้ำหนักตัว นะฮะ ในเรื่องหย่อนสมรรถภาพทางเพศเนี่ยอะไรก็เบื้องต้นเนี่ยนะถ้าหากว่าเรายังไม่ได้ ก็ถามเรื่องใช้ยาเฉพาะกิจด้วยนี่ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ยาเฉพาะกิจเนี่ยที่จริงแล้วเนี่ย เราเริ่มต้นจากร่างกายเราก่อนน้องสไลร่างกายให้มันพร้อมให้มากที่สุดอย่าไปฝืน นะอย่าไปฝืนก็คือการเนี่ยคือออกกำลังกายเนี่ยเป็นหลักแหละเพราะผู้ชายเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับเรื่องของฮอร์โมนนะครับเรื่องของสิ่งเร้าเรื่องของหลายสิ่งหลายอย่างนะที่ทำให้เกิดมีอารมณ์ทางเพศที่แข็งแรงขึ้นได้เนี่ย นะฮะ โดยเฉพาะ การฟื้นฟูเนี่ยเราได้ยินเสมอว่า เวลามาพบในส่วนใหญ่เวลามาหาผมจะบอกว่าคุณต้องเป็นการฟื้นฟูร่างกายของคุณนะครับ แน่นอนคุณต้องเนี่ยถ้าเป็นโรคประจำตัวคุณก็ต้องหาทางคุมโรคที่คุณเป็นอยู่นะครับแล้วก็น้ำหนักที่คุณเยอะนี่ก็ต้องลดลงนะครับคุณต้องไปออกกำลังกาย นะครับแล้วก็อาหารเนี่ยก็สำคัญนะครับดูแลเรื่องอาหารบางคนนี่อาจจะต้องใช้พวกอาหารเสริมบางชนิดที่ร่างกายเราขาดนะ
ค่ะ
คือหมวดที่จะต้องผู้ชายจะต้องฟื้นฟูก็ไอ้ที่ทำให้การไหลเวียนของเลือดดีขึ้น นะครับ
อืม
ทำให้ระบบประสาทดีขึ้นทำให้ระบบกล้ามเนื้อแข็งแรงขึ้นนะซึ่งมันมีตั้งหลายอย่างตั้งพฤติกรรมบำบัดเช่นก็บอกว่าฝึกกระมิดในผู้ชายก็ได้นะครับหรือไม่ก็ใช้เครื่องมือบางอย่างเช่นเครื่องดูดซับสุญญากาศเนี่ยที่ทำให้ไอองคชาตของผู้ชายยืดหยุ่นเนี่ยนะครับอาจจะใช้น้ำมันนวดใช้ความร้อนช่วยเพื่อให้มันการไหลเวียนของเลือดดีขึ้น
ค่ะ
และก็ยาเฉพาะกิจที่บอกไว้นั่นน่ะถ้ากินก็กินได้แต่ว่าก็
อือหือ
ควรจะอยู่ภายใต้ของแพทย์ที่แนะนำ
แพทย์
นะนุสไล
นะคะ
นะเองไม่ได้แล้วก็อย่าฝืนถ้าไม่ร่างกายไม่พร้อมอย่าไปฝืนนะครับ
อ๋อค่ะ
ไล่พร้อมๆก่อน
นึงค่ะสัปดาห์นี้ค่ะสุดท้ายจริงๆแล้ว
ครับ อ๋อเบอร์โทรศัพท์นุสไล
ค่ะ ค่ะ
ก็ได้ที่ 087 697 7666 ครับ 087 697 7666 สิ่งที่สำคัญอันหนึ่งเราจะลืมไม่ได้เลยผู้หญิงเป็นตัวที่ช่วยให้ผู้ชายนั้น ได้นะครับอย่าลืมว่า คัน เขา มาหาผมผมจะบอกว่า หวังอย่างเงี้ยอะไร
ค่ะ
ครับครับผม
เจอกันในสัปดาห์หน้านะคะสำหรับในวันพรุ่งนี้เดี๋ยวรอลุ้นกันขึ้น 95 ก็น่า จะไม่มีปัญหาแต่ว่าต้องส่งกำลังใจให้กับผู้บริหารอสมทและคณะพรุ่งนี้ที่จะไปประมูลขึ้นนะคะและเดี๋ยวสัปดาห์หน้ากลับมาเจอกันเวลาเดิมนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เสาร์อาทิตย์ ฮิตเป็นพิเศษ
โดยศิวิไลสมทรง